Oh my god ทุกคนคะล่าสุดมีการรายงานค่ะว่าน้องลิซ่านะคะ เข้าร่วม Met Gala จริงๆค่ะ พอดีว่ารอไลฟ์สดออกจากโรงแรมของศิลปินนะคะ ปรากฏว่าได้เจอน้องลิซ่าออกมาจากโรงแรมนะคะ วันนี้ลูกสาวก็คือมาด้วยชุดสีดำนั่นเองนะตามธีมค่ะแม่ แล้วก็มีการเกล้าผมขึ้นไปนะคะ คือลุคคือปังมาก oh my god และลิซ่าออกจากโรงแรมค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ฝนตกโปรยปรายสุดๆไปเลย นี่นะคะ จังหวะออกจากโรงแรมค่ะ oh my god ต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์แน่ๆเลยนะคะ เพราะว่ามีการปกปิดชุดเอาไว้นะคะอ้ายตื่นเต้นสุดๆเลยทุกคนค่ะ น้องลิซ่าของเราเข้าร่วม Met Gala จริงๆนะคะ oh my god งานนี้ค่ะรอน้องลิซ่าเข้างานเดี๋ยวจะเก็บมาเมาเรื่อยๆนะคะโอ้วันนี้ทุกคนคือคุมทีมมา เฮ้ยปลื้มมาก เพราะว่าปีนี้นะคะ ดูเหมือนว่าปีแรกเลยนะคะ ที่น้องลิซ่าเข้าร่วมงานดังนั้นค่ะที่จะฉีดยาก่อนหน้านี้นะคะ ว่าช่างเล็บก็มาที่โรงแรมนะคะ ซึ่งดูเหมือนว่าศิลปินต่างๆจะมาอยู่กันที่โรงแรมมาร์คนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่น้องลิซ่าออกมาจากโรงแรมแห่งนี้นั่นเองค่ะ อย่างไรก็มารอหวีดน้องลิซ่านะทุกคน แท็กนะคะ เดี๋ยวแอดจะปักให้ด้านล่างนะคะ สามารถหวีดน้องลิซ่าได้เลยลูกสาวมาแล้วกำลังเข้าร่วมงานนะคะ โมเมนต์อื่นๆจะนำมาเม้ามอยเป็นการต่อไป oh my god ปลื้มมากค่ะ เพราะว่าน้องลิซ่าของเรา เฮ้ย แกเป็นการเข้าร่วมงาน Met Gala ที่พวกเรารอคอยกันมานานมากๆเลยนะคะ ปีไหนปีไหนก็ผิดหวังแม่ คือปีนี้ไม่ต้องผิดหวังกันแล้วค่ะ เพราะว่าน้องลิซ่ามาแล้ว เดี๋ยวรอชมลุคปังๆของบอสลิได้เลยนะ
Lisa! And Lisa, turning to your left. Lisa, Lisa, turning all the way this way. Hold that. Lisa! Lisa, show us the front. Lisa. Lisa! Lisa! And Lisa, turning to your left. Lisa, Lisa, turning all the way this way. Hold that. Lisa! Lisa, show us the front. Lisa. Lisa!